นอกจากได้เจอผู้นำก็ได้เจอนักธุรกิจบรรดานักลงทุนจาก
ครับ
ชาติเอเปกจากเขตเศรษฐกิจเอเปกด้วย ได้เห็นภาพบรรยากาศที่เขาตื่นเต้นที่ได้เจอนายกไทยผมเห็นภาพที่เขาส่งมานะอาจารย์นายกกล่าวเสร็จบนเวทีเรื่องของอะไร
ครับ
Bridge Business แล้วก็ Beyond
ครับ
ปรากฏว่านักลงทุนนักธุรกิจยกไม้ยกมือเรียกไปจับมือท่านนายกอยากให้อาจารย์คลี่ประเด็นนี้หน่อยครับว่าเอ๊ะไอตัว
อา นะฮะ
Bridge Business Beyond มันไปถูกใจนักลงทุนยังไงอาจารย์
ผมคิดว่ามันเป็นการ ปาฐกถาที่พูดถึงชุดนโยบาย 3 ข้อด้วยกันนะครับซึ่งโยงเข้าด้วยกันหมดนะครับอย่างในประการแรกเนี่ยก็คือประการของการพูดถึงว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจต้อง
ครับ อืม
inclusive
ครับ
ก็คือมันจะต้องได้ประโยชน์สำหรับประชาชนทั้งหมด
ครับ
นะครับอันนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเติบโตนะครับแล้วก็มีกลไกของการกระจายรายได้ที่ดี
อืม ครับ
นะครับเรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ SME ซึ่งเป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับตรงนี้น่าสนใจมากเพราะปกติเนี่ยเราจะพูดแต่เรื่องดีๆนะแต่ท่านนายกเองพูดตรงเลยนะครับว่าเรามีปัญหานะฮะการเข้าถึงแหล่งทุนของ
อืม ครับ
SME การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนการเขาเรียกว่าพัฒนาระบบสินเชื่อต่างๆซึ่งอันนี้เราก็พูดกันมาเป็นปีๆแล้วนะครับว่าเป็นปัญหาหลักของเศรษฐกิจไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาแต่ท่านมีข้อเสนอนะครับว่า
อา ครับ
รัฐบาลพร้อมที่จะทำ โครงการ SME Reboot and Go Digital
โอ้
เพื่อช่วยผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือทางออนไลน์เข้าถึงตลาดดิจิทัลและระบบ e-payment ต่างๆอันนี้ผมคิดว่า
อืม
ก็ชี้ให้เห็นว่า SME เรา พร้อมที่จะได้รับการ เขาเรียกว่าปรับปรุงแก้ไข
ครับ
นะครับแล้วก็ยกระดับศักยภาพในการแข่งขันเนี่ยให้ดีขึ้นนะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการมองไปข้างหน้าให้ไกลกว่าเดิมเนี่ยรัฐบาลก็อันนี้ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลหลัง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือมีความพยายามที่จะจับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
นะครับระดับโลกนะท่านนายกพูดถึงบริษัทอย่าง Tesla BYD Foxconn Google Cloud
โอ้
Amazon Web Service Huawei Cloud Microsoft นะครับบอกว่าท่าน คือเรามีความพร้อมแล้วล่ะเพราะบริษัทเหล่านี้เนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านเรา
ครับ อา
นะครับเราเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลมีการลงทุนในโครงข่าย 5G ครอบคลุม 85% ของประชากรนะครับมีระบบดิจิทัล ID สายเคเบิลใต้น้ำเชื่อมกับศูนย์กลางในเอเชีย
ครับ
นะฮะอันนี้ชี้ให้เห็นว่าเรามีความพร้อมแล้วนะ
อืม
ใครที่อยากจะเข้ามาเนี่ยเข้ามาได้เพราะว่าการดำรงอยู่ของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ในบ้านเราเนี่ยสะท้อนว่าไทยมีความพร้อมในเชิงโครงสร้าง
อา ครับ